สวัสดีค่ะ ทุลักทุเลฟาร์มนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูควายต่างๆที่เลี้ยงนะคะ สามปีแรกก็เลี้ยงด้วยความเหนื่อยยากอยู่ ตอนนี้มีแปดตัวมันก็เหนื่อยเพิ่ม แล้วก็เรื่องอาหารมันจะเป็นปัญหาแล้วก็ได้ควักเงินซื้อตลอดนะคะ ถึงมันจะไม่ใช่เงินฉันนะคะ แต่คือฉันมาดูแล้วมันไม่ใช่เมื่อก่อนฉันคิดว่าเลี้ยงควายมันก็เป็นเงินเก็บไปไปมามันจะผ่านเงินเก็บนะคะ ทุกคน คือกลางวันแม่ฉันพ่อฉันก็มาอยู่นี่แล้วก็ทำหน้าที่หาหญ้าหาเลี้ยงอะไรไป บางทีไปซื้อหญ้าไปสั่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ย คือมันควักตลอดแล้วค่าน้ำเชื้อค่าควายค่าอะไร ถ้าเขาไม่คิดต้นทุนมันก็ไม่เป็นไรหรอกแต่ฉันน่ะนั่งคิด แล้วก็สามปีมานี่มันเหนื่อย มันเหนื่อยแล้วมันไม่เห็นเงิน มันเป็นเงินอนาคตก็ไม่รู้จะได้กำไรหรือเปล่านะคะ ทุกคนฉันก็ต้องหางานออนไลน์ทำคือเริ่มต้นมาสองเดือนมันก็โอเคดีขึ้น เดี๋ยวค่อยพยายามให้ดีต่อไปนะคะ แล้วก็ฝากกด Subscribe ที่ทุลักทุเลฟาร์มด้วยนะคะทำมาสี่เดือนแล้วนะคะ YouTube ก็ถ้าผ่านเกณฑ์ก็จะดีหน่อยเนาะสำหรับใครที่คิดว่าอู้ย้ายจากบ้านนอกเออย้ายจากกรุงเทพมาอยู่บ้านนอกคอกนาทำเกษตร ใครมีเงินเก็บก็เก็บไว้เถอะทุกคนบางทีจะทำหวังรวยไม่ได้หรอกอย่างควายนี่คือแปดตัวแล้วแปดตัว ถ้าจะเลี้ยงจริงสองสามตัวกำลังพอดีเลี้ยงแล้วขายเลี้ยงแล้วขาย อันนี้เขาเลี้ยงแล้วกลายเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วก็รักด้วย แล้วก็หญ้าอัดมาคือจะหมดแล้ว อยู่ที่บ้านแม่เราอีก แต่คือที่บ้านเราเขาเลี้ยงแบบว่า กินทั้งวันทั้งคืนหญ้าสดเช้าเย็นหญ้าแห้งคือตลอดเวลามันก็ไม่ไหวแล้วก็สุรุ่ยสุร่ายอ่าฟางเฟิงก็ทั้งนอนทั้งเหยียบทั้งคือบางทีมันก็อาศัยว่าแม่ฉันก็ควักเงินเก็บแล้วก็ควักเงินเดือนพ่อนี่แหละ ถ้าลองอยู่แบบเราแบบไม่มีเงินน่ะ มาทำอย่างนี้มันก็เจ๊ง แล้วมันไม่ได้เหมือนเลี้ยงควายสมัยก่อนไล่ลงทุ่งอะไรเงี้ยทุกอย่างมันคือค่าใช้จ่าย ฉันบอกเลยมันคือค่าใช้จ่ายนะคะสามปีมานี้ถ้าบวกลบคูณหารน่าจะบวกค่าควายก็หลายแสนแล้วก็ควายก็ไม่ใช่ราคาดี แล้วก็ไม่ใช่ตัวละแพงๆแบบฟาร์มขายตัวละเป็นแสนเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยก็รอดูกันไปเพราะว่าพ่อแม่ฉันก็อยากเลี้ยงเนาะฉันก็ถอดใจจริงๆฉันพูดเลยฉันถอดใจสังขารฉันไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนไปดูควายกันนะคะ อันนี้ก็คืออีดังปึงนะคะ เพราะว่าจมูกมันบานนะคะเขาก็คลอดลูกออกมาได้สองวันแล้วนะคะเราก็เลยตั้งว่าฟ้าสาง เพราะว่าฉันตื่นมาตีห้าครึ่งทุกคนฉันอารมณ์ไหนไม่รู้วิ่งมาคอกควายแล้วก็เห็นนางเดินต้อแต้ต้อแตะแล้วแม่มันก็กินน้องควายไปหมดแล้วนะคะ คือก็น่าจะคลอดนานแล้วล่ะ อันนี้คือแม่เขาตอนซื้อมามันจะผอมอ่ะเนาะลูกก็เลยเราว่ามันไม่ค่อยตัวใหญ่อ่ะ แต่พ่อพันธุ์เขาก็โอเคอยู่ เดี๋ยวรอให้ออกมานานๆก็คงจะอ้วนอยู่เนาะ ดูกำลังกินนมนะคะ ควายน้อย ตัวที่แปด คอกควายบ้านนี้ก็ออกมาก็มีแต่ตัวเมียนะคะทุกคน เลี้ยงควายอ่ะ ไปไปมามามันน่าจะแบบว่า ถ้าเลี้ยงเอากำไรคงไม่มีหรอกแล้วว่าราคาควายมันก็อย่างเงี้ย แล้วก็ต้นทุนเนาะ ที่เลี้ยงมาสามปีก็คือควักเงินทุน แต่คือก็เป็นเงินพ่อเงินแม่ฉันนั่นแหละทุกคน แต่ฉันก็ถอดใจ ฉันก็ไม่อยากเลี้ยงเยอะนะคะ เพราะว่ามัน มันเป็นภาระแล้วมันเป็นต้นทุน มันไม่ใช่เงินเก็บแล้วนะคะ มันจะผ่านเงินเก็บนะคะทุกคน แต่ที่บ้านเราเขาเลี้ยงเขาก็รักอะเนาะ ถ้าเขาไม่ได้เดือดร้อนเงินก็เลี้ยงไปเถอะ แต่คือมันจะเหนื่อย เพราะว่าเรื่องหญ้าเรื่องอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ไหวนะคะทุกคน ถ้าเลี้ยงสองสามตัวมันจะโอเคอยู่ ส่วนตัวนี้ก็คือนางชะม้อย ปัจจุบันนี้นะคะ เมื่อก่อนนางผอมแห้งมาอยู่บ้านนี้ได้ปีกว่าเนาะ ก็บำรุงเอามันก็น่าสงสารเป็นควายที่แคะแกลนนะคะ เป็นโรคแล้วก็รักษาเนาะ รักษากับมือเรานี่แหละ ตอนนี้นางก็โอเคขึ้นเนาะ ขายก็ไม่ได้ราคาหรอกทุกคนโดนหลอกซื้อเพื่อนพี่สาวฉันโดนหลอกซื้อสองหมื่น ตอนนี้ห้าพันก็ไม่มีใครเอา แต่ไม่เป็นไรเนาะม้อยเนาะ เลี้ยงเอาบุญนะคะทุกคนนี่ก็คือจ่าฝูงอีเลี้ยงนะฮะ เลี้ยงให้ลูกมาสองตัวแล้ว ชีดนี่น้องวันใหม่เนาะ หลานก้าวเจริญ วันใหม่ได้ประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วนะคะทุกคน ตัวนี้จะสวยสุดแล้วล่ะ วันใหม่ เด็กหญิงวันใหม่ อันนี้ก็สามสาวนะคะ ตัวนี้ก็จะคลอดแล้วอีกสักอาทิตย์สองอาทิตย์ นี่เดือนเพ็ญฉันก็จำควายไม่ค่อยได้แล้ว อันนี้อีอ้วน นี่เพิ่งล้างมดลูกนั่นนี่นู่น เจ้าของเดิมผสมมาสองสามครั้งไม่ติดนะคะ อันนี้ท้องอยู่กับพ่อทองใบเนาะ อันนู้นเดือนเพ็ญนะคะ เดือนเพ็ญก็เป็นสาวแล้วสองขวบกว่า เลี้ยงไปก็บ่อยากขายดอกสูกูสิบอกเลย ถ้าเลี้ยงควายอย่าไปหลงรักมันนะคะ นี่ก็นี่แหละ ชุลมุนวุ่นวายนะคะ เราว่ามันเหนื่อยนะเลี้ยงควายอ่ะ อาหงอาหาร แล้วก็ปัญหานะคะ ทุกคนก็คือเรื่องอาหารนี่แหละ เพราะว่ามันต้องได้ซื้อหญ้าซื้ออะไรไปด้วยนะคะ ยังไงก็ลองคิดดูสำหรับคนที่ว่าโอ้ฉันจะมาเลี้ยงควายฉันจะมาอะไรอย่างนี้นะคะ ลองคิดดูก่อนนะคะ ทุกคน เลี้ยงวัวเลี้ยงควายถ้าหญ้าพร้อมก็โอเคดีแล้ว แต่นี่คือมันได้ซื้อด้วย มันก็คงจะไม่พร้อมแล้วล่ะเงินเนาะ